พลาดตกบันไดบอลวิทวัสเผยสาเหตุหลังถูกหามส่งโรงพยาบาลด่วน พร้อมขอบคุณทุกกำลังใจ จากกรณีที่แนนนี่อันนิกาภรรยาสาวของบอลวิทวัสได้โพสต์คลิปขณะกำลังพาสามีส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุ พร้อมกับเขียนระบุข้อความเอาไว้ว่า อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ นึกว่าจะเป็นอัมพาตซะแล้ว ขึ้นรถพยาบาลครั้งแรก ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร ท่ามกลางเพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนๆ ต่างตกอกตกใจกันยกใหญ่ พร้อมไถ่ถามเข้ามาว่าเกิดอะไรขึ้น ล่าสุดบอลวิทวัสได้ออกมาอัปเดตอาการว่า สาเหตุเกิดจากก้าวลงบันไดบ้านพลาด จนกล้ามเนื้ออักเสบเฉียบพลัน ยืนนั่งไม่ได้เลย ขอบคุณภรรยาที่อยู่เคียงข้างและขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้ด้วยว่า ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งให้ผมในวันนี้นะครับ เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อเช้าผมเดินลงบันไดบ้านมาแล้วก้าวพลาด มีการสะดุดขั้นบันไดลงมา วินาทีนั้นรู้สึกเลยว่ามันดังกึกที่หลังส่วนล่าง จากนั้นก็ตามมาด้วยอาการเจ็บแปลบและไม่สามารถยืนหรือนั่งได้เลย ต้องนอนราบตลอดเวลา หลังจากที่ไปเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลทางคุณหมอแจ้งว่ากระดูกไม่ผิดปกติ น่าจะเกิดจากกล้ามเนื้ออักเสบเฉียบพลัน โล่งใจกันไปครับ คงต้องพักฟื้นประมาณ 5-7 วันก็น่าจะเป็นปกติครับ ขอบคุณคุณภรรยาคนสวยที่อยู่เคียงข้างตลอด พร้อมติดแฮชแท็กบอลวิทวัส แฮชแท็กชีวิตมันสั้น แฮชแท็กมีสติกับการใช้ชีวิต ปลอลุกไปเข้าห้องน้ำไม่ได้ทำยังไง